สวัสดีครับผมในคลิปนี้ก็อยู่บน Steam นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับบล็อกเพื่อนหรือว่าคนที่อยู่บน Steam กันครับผมวิธีการทำนั้นไม่ยากมาดูกันเลย
Okay.
อย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆเปิด Steam ของเพื่อนๆขึ้นมาและล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นให้เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของคนที่เราต้องการจะบล็อกได้เลยครับผม ในตัวอย่างผมจะบล็อกเพื่อนคนนึงนะครับก็ให้เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของเขาได้เลย ในตัวอย่างผมจะลองบล็อกคนนี้ดูนะครับก็กดเข้าไปที่โปรไฟล์ของเขานะครับหน้าตามันจะประมาณนี้ให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะครับเมนูที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง มันจะมีลูกศรทิ่มลงอยู่ตรงนี้นะครับให้กดไปที่ลูกศรนั้นได้เลยชึบแล้วก็จะมีเมนูขึ้นมามากมายแบบนี้นะครับให้กดไปที่บล็อกการติดต่อทั้งหมดนะครับหรือที่เป็นรูปห้ามตรงนี้นะครับผม และเขาก็จะขึ้น pop-up แบบนี้ขึ้นมานะครับให้เพื่อนๆกดไปที่ yes นะครับหรือว่าบล็อกเลยนะครับผม ชึบและเมื่อเขาขึ้น pop-up แบบนี้ขึ้นมาอีกรอบนะครับก็แปลว่าเราได้บล็อกคนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็กดไปที่ปุ่มตกลงตรงนี้ได้เลย ชึบเพียงเท่านี้นะครับรายชื่อของ user คนนี้หรือว่าเพื่อนเรานะครับก็จะไปอยู่ในส่วนของบล็อกเรียบร้อยแล้วครับผมตรงนี้เลยนะครับเมื่อเราคลิกลงไปนะครับทางด้านขวาก็จะเห็นนะครับว่าเขาถูกบล็อกเรียบร้อยแล้วนั่นเองลองนำไปทำกันดูนะครับมีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปและก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ